คลิปนี้ผมจะพาทุกท่านไปแกะกล่องเล่าเรื่องรองเท้าวิ่งคู่แรกของผมในปีนี้ครับ มาตามสัญญานะจ๊ะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza กับผมแป๊บนะครับคลิปนี้ผมจะพาไปแกะกล่องเล่าเรื่องรองเท้าวิ่ง ที่เพิ่งเปิดตัวปีใหม่นี้เลยนะครับเปิดตัววางจำหน่ายครั้งแรกก็คือวันที่ 1 มกราคมนั่นเองนะครับแล้วก็ผมได้พูดถึงรุ่นนี้ไว้ในคลิป รองเท้าน่าสนใจปี 2024 นี้ด้วยนะครับก็จัดมาเลยนะครับนั่นก็คือ Mizuno Wave Rebellion Flash 2 ที่อยู่ในกล่องนี้นั่นเองนะครับกล่องเหมือน Rebellion Pro เลยนะครับบอกราคาตั้งแต่ต้นคลิปเลยได้ไหม นะเพราะว่ามันมีราคาตรงนี้นะ นี่ไซส์ตรงนี้ผมยังเลือกตรงไซส์ของผมนะ 9 US 27 เซนติเมตรแล้วก็มีราคาบอกอยู่ 5,900 บาทนะครับ แกะกล่องกันมาเลย โอ้โห Mizuno นี่ดูดีนะเอาข้างไหนเดียข้างนี้ก็จะมี tag นะครับแล้วก็เอกลักษณ์ของเขาอ่ะก็จะมีตัวเป็นเหมือน tag เนี่ยป้ายยี่ห้อนะรายละเอียดอยู่ด้วยนะครับ โอเคเอาข้างไหนดีเอาข้างที่ไม่มี ป้ายแล้วกันเนาะ และนี่ก็คือ Mizuno Wave Rebellion Flash 2 Flash 2 นั่นเองนะครับก็อย่างที่บอกครับว่ารุ่น Rebellion Pro 2 นะครับที่ผมได้ทั้งรีวิวไปแกะกล่องไปลองวิ่งไปแล้วประมาณคู่นั้นน่าจะ 20-30 กิโลแล้วไม่รอดนะก็เลยรอนะครับรอที่เห็น Flash 2 มันออกมาแล้วล่ะนะคือหน้าตารูปทรงเนี่ยมันดูเห็นไหมฮะ มันจะดูไม่สุดโต่งเมื่อเทียบกับ Rebellion Pro 2 ขายไปแล้วขายไปแล้วไม่อยู่แล้วนะเอาเป็นว่าเบื้องต้นเนี่ยรูปทรงมันไม่ได้สุดโต่งโค้งกลิ้งงออะไรขนาดเหมือน Rebellion Pro 2 นะครับก็เลยแบบ น่าสนใจเพราะฉะนั้นคลิปนี้เดี๋ยวสเปค ต่างๆเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังแบบเบื้องต้นแล้วกันนะครับแต่ว่าจะไปเน้นในเรื่องของความรู้สึก on feet สวมใส่เป็นอย่างไรบ้างนะครับรวมไปถึงเทียบความรู้สึกการสวมใส่ครั้งแรกเมื่อเทียบกับเจ้า Rebellion Pro 2 ด้วยนั่นเองนะครับเดี๋ยวอันนี้พาไปดูสเปคออปชันรอบๆก่อนนะครับกับเจ้าตัว Rebellion Flash 2 นั่นเอง เริ่มจากตัว upper นะครับ upper ก็จะเป็น mesh เหมือนกันนะครับเป็นผ้า mesh ผ้าตะข่าย engineer mesh นะครับก็ ของ Mizuno ก็จะเรียกว่า Rebellion เรียกว่า Breathable Mesh นะครับเป็นลักษณะ 2 ชั้นเหมือนกันนะก็คือจะเป็นตะข่ายแบบรูใหญ่ๆอยู่ข้างในแล้วก็ห่อหุ้มด้วยเป็นตะข่ายแบบ ทีครับเป็นแข็งๆล้อมรอบอีกชั้นหนึ่งนะครับเมื่อเทียบกับ Rebellion Pro 2 เนี่ยตัวนี้ผมว่ามันน่าจะดูหนาๆกว่าดูแข็งๆกว่านะครับ Rebellion Pro 2 เนี่ยจะดูแบบเป็นเมชที่นุ่มสบายมากๆนะตัวนี้จะขึ้นโครงเป็น แข็งๆนะครับเป็น mesh ตะข่ายแข็งๆมากกว่าก็ น่าจะเดานะเดาก่อนยังไม่ได้ลองนะดูจากลักษณะเนี่ยคิดว่าน่าจะระบายอากาศได้น้อยกว่าแต่แน่นอนแหละแบบเนี้ยผมคิดว่ามีความทนทานกว่ารุ่นแข่งนะรุ่น Rebellion Pro 2 นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวด้านข้างนะก็จะมีสัญลักษณ์ตัว Running Bird นะ สัญลักษณ์ยี่ห้อของ Mizuno แล้วก็เขียนชื่อรุ่นไว้ว่า Wave Rebellion Flash 2 นั่นเองนะครับเชือกรองเท้าคล้ายๆรุ่นเดิมคล้ายๆ Rebellion Pro 2 นะครับเป็นแบบแบนๆนะครับแล้วก็ลิ้นรองเท้า เหมือนกันเลยนะครับก็คือบางๆไม่มีฟองน้ำอะไรเลยนะครับเป็นผ้าตาข่ายเป็นเมชเหมือนกันนะครับตรงกลางลิ้นก็จะเขียนว่า Wave Rebellion Flash 2 เช่นเดียวกันนะครับรีดขอบตรงนี้ด้านบนนะรีดขอบด้านบนเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับแล้วก็ มันมีความโปร่งแสงพอสมควรนะแต่อย่างที่ผมบอกอ่ะมันเป็นตะข่าย ตาใหญ่ๆนะข้างในแล้วก็ห่อหุ้มด้วยตะข่ายถี่ๆอีกชั้นหนึ่งมันก็จะดูแข็งๆหนาๆกว่าตัว Rebellion Pro 2 นั่นเองนะครับตัวบริเวณ Heel Counter นะครับขึ้นเป็นโครงแข็งเลย นะเป็นทรงโครงแข็งเลยแล้วก็ เว้านิดนึงนะแอบแบบว่าแทรกฟองน้ำนูนนิดเดียวนะไม่ได้นูนเป็นเส้นเป็นแกนเลยเดี๋ยวอันนี้ต้องไปลองดูว่ามันจะล็อกข้อเท้าดีหรือเปล่านะครับมันเป็นแบบนูนๆแกนนิดเดียวจริงๆเนาะแต่ว่าตรงนี้เป็นโครงแข็งเลยนะงอไม่ได้นะแตกต่างจากตัว Rebellion Pro 2 นั่นเองที่มันพับๆได้นะครับส่วนวัสดุภายในก็จะเป็นผ้าแบบ ดูดีวัสดุ Mizuno ผมว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับตรงนี้อีกจุดหนึ่งที่ต่างจากตัว Pro นะครับก็คือ มี Runner Loop นะให้ร้อยด้วยมีร้อย Runner Loop ด้วยเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ถ้าลองมองดีๆมองเข้าไปข้างในนะครับมองเข้าไปให้ลึกข้างในเนี่ย <laughs> แหมมันจะร้องเป็นเพลงละก็จะมีเป็นแบบแถบตะข่ายเป็นแถบเหมือนผ้าเมชอีกชั้นนะครับห่อหุ้มตรงบริเวณข้างนอกข้างในนะเดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตภาพให้ดูเนาะก็คือเหมือนเป็นการโอบตัวหลังเท้าเราไว้ด้วยนะครับตัว insole ถอดไม่ได้เนาะติดกาวเลยล่ะเนาะ insole ก็เท่ๆเลยด้านนี้เขียนว่า Mizuno Running อีกข้างหนึ่ง มีอะไรนะอ๋ออีกข้างหนึ่งเป็นตัว Running Bird นะครับแต่ด้านนี้เป็น Mizuno Running ก็เท่ดีนะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมนะครับของ ด้านบนในส่วนบนของตัว Rebellion Flash 2 นั่นเอง มาถึงพระเอกของรองเท้าคู่นี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นเหมือนเครื่องยนต์ของรองเท้าคู่นี้นะครับนั่นก็คือพื้นโฟมชั้นกลางหรือว่า midsole นั่นเองนะครับ midsole เนี่ยการดีไซน์ก็คือคล้ายๆกับตัว Pro 2 นะครับก็คือเป็นโฟม 2 ชั้นนะครับเป็นโฟม 2 ชั้นโดยที่ชั้นบนเป็นโฟมรุ่นท็อปสุดซูเปอร์โฟมของ Mizuno นะครับก็คือ Mizuno Energy Light Plus นะครับสัมผัสดูก็จะนุ่ม นุ่มมือเลยนะครับนุ่มมันจะเป็นสีออกขาวนวลๆเนาะนุ่มๆมือเลยนะครับส่วนชั้นล่างเนี่ยจะเป็น Mizuno Energy Light นะครับก็จะมีความแน่น firm ขึ้นแต่ก็ยังนุ่มอยู่นะ โฟม Energy Light ก็นุ่มยังนุ่มอยู่เดี๋ยวผมกดให้ดูได้ไหม โฟกัสป่ะ เนี่ยเห็นไหม ไอตัวด้านล่างนะผมว่าก็ยังนุ่มอยู่เลยนะ เพราะฉะนั้นมันเป็นโฟมที่นุ่มกับนุ่มมาเจอกันเลยเพียงแต่ว่าชั้นล่างเนี่ยมันจะแน่นแล้วก็ firm กว่าเพื่อให้ตัวรองเท้าเนี่ยการวางเท้ามันมีความมั่นคงขึ้นนั่นเองนะครับส่วนชั้นบนก็ช่วยในการเสริมแรงส่งแรงผลักแรงเด้งนั่นเองนะครับที่สำคัญคือแทรกตรงกลางนะครับอันนี้เป็นเทคโนโลยีของ Mizuno อยู่แล้วรองเท้าวิ่งนะในตระกูล Wave เราจะเห็นว่าตั้งแต่ Wave Rider Wave Inspire อะไรเนี่ยคือมันจะเป็น Wave Plate นะเป็น Wave Plate ก็คือเป็นแผ่นตรงนี้จะเป็นแผ่นเรียกว่าอยู่ตรงกลางจะไม่ใช่แผ่นคาร์บอนนะครับตรงนี้นะจะเป็นไฟเบอร์กลาสผสมกับไนลอนนั่นเองนะครับซึ่งวัสดุไฟเบอร์กลาสกับไนลอนเนี่ยพอผสมกันปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ได้แข็งแล้วก็กระด้างเท้าสถานเท้าเหมือนคาร์บอนนะครับที่แข็งกว่าตัวนี้ก็จะช่วยเสริมความมั่นคงด้วยแล้วก็นอกจากนั้นก็คือมีแรงดีดส่งด้วยนั่นเองนะครับสังเกตว่าตรงนี้จะเห็นมาตรงนี้เลยนะเป็นแผ่นใหญ่เลยนะครับมันก็จะมาช่วยประคองทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านในเท้าด้วยนะเนี่ยสีเทาๆครับเนี่ยเห็นไหม ขอไม่โดนเนี่ยเป็นแผ่นตัว wave plate นะครับเป็นวัสดุผสมนั่นเองนะครับเสริมความมั่นคงเข้าไปยิ่งขึ้นนั่นเองตรงกลางเนี่ยก็จะเจาะให้เห็นนะครับเจาะแกนกลางให้เห็นตัวแผ่น plate ตัวนี้ด้วยแผ่น wave ตัวนี้ด้วยนะครับซึ่ง ก็ดูเหมือนพลาสติกนั่นแหละแต่ว่าตามสเปคที่เขาบอกไว้ก็คือเป็นตัวไฟเบอร์กลาสผสมไนลอนนะครับไนลอนมันก็จะมีความยืดหยุ่นบิดตัวได้ระดับหนึ่งนะครับไม่แข็งทื่อเหมือนคาร์บอนนั่นเองนะแล้วก็บริเวณด้านล่างนะครับ outsole เนี่ยเห็นได้ชัดเลยนะว่ามันจะแบบให้มาหนาในส่วนที่เป็นยางสีส้มอะครับซึ่งของ Mizuno ก็จะเรียกว่า G3 Sole เหมือนกันนะครับ G3 Sole นะแต่ว่าในรุ่น Pro เนี่ยมันจะออกเป็นดอกยางแบบเหลี่ยมๆเนาะแบบสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดเป็นแบบเอาไว้ตะกุยอะเอาไว้จิก track จิกพื้นนะครับแต่อันนี้จะเป็นแบบเรียบๆนะครับแต่ว่ามีความหนาเนาะมันก็เป็นเหมือนรองเท้าซ้อมอะครับเป็นคู่ซ้อมของ Pro 2นะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีความทนทานขึ้นนั่นเองแต่ว่ามันจะเล่นลายทั่วเลยเนาะตัวยางเนี่ยก็จะเป็นลายจริงๆเหมือนเป็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นยางเป็นพื้นเดียวกันแล้วเท่าที่ผมสัมผัสดูคือ สัมผัสได้เลยว่าหนึบ ออกจะหนึบกว่ารุ่น Pro 2ด้วยซ้ำนะครับเพราะว่า Pro 2มันจะเป็นแบบ ออกแบบเป็นแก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 นแหลมๆเลยอ่ะแต่อันนี้คือจะเป็นเหมือนยางมากกว่ายางเรียบมากกว่านะครับแต่ก็มีลายอยู่นะตรงส้นก็เป็นลาย track เหมือนกันนะอันนี้เหนียวแล้วก็ดูดิเห็นได้ชัดเลยว่าหนาผมว่ามีประมาณสักเซนอะเซนกว่านะหนามากเพราะฉะนั้นเรื่องพื้นเนี่ยผมมั่นใจเลยว่าน่าจะมีความทนทานกว่าในรุ่น Pro 2 เลยพอสมควรนะครับและที่สำคัญคือหนึบ ถ้าไม่คิดไปเองนะแค่เอามือถูเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าตัวพื้นยางน่าจะหนึบกว่านั่นเองนะครับเอาล่ะนี่ก็เป็นสเปคภาพรวมนะครับอ้อ Stack High Stack High เนี่ยตัว ในเว็บละกันครับในเว็บตัวอย่าง Official เนี่ยก็จะมีบางแหล่งละกันนะครับบางแหล่งก็จะระบุว่าด้านส้นเท้าเนี่ย35 มิลด้านปลายเท้าอยู่ 34.5 มิล drop 0.5 ไอ้บ้านี่มันจะ zero drop หรือเปล่าวะ เนาะแต่อย่าลืมครับว่าการออกแบบของ Mizuno ในตระกูล Rebellion เนี่ยมันก็ยังมีความโค้งตรงนี้เนาะ นี่โค้งตรงนี้ซึ่งสังเกตว่าเขาจะเขียนระบุไว้ด้วยนะครับก็คือเรียกว่าเทคโนโลยี Smooth Speed Assist นั่นเองเพราะฉะนั้นเรื่อง drop อาจจะไม่ได้มีผลอะไรมากนะครับบางตำราบางเว็บ บางเว็บเขาก็บอกว่า35กับ 34.5 ใช่ไหมครับแต่บางอันบางสื่อนะครับก็จะบอกว่า35เท่ากันเนาะยังไงแสดงว่าตรงส้นเนี่ย35แน่ๆแต่บางอันจะบอกว่าด้านหน้า32ก็คือ drop 3ยังไง drop ก็ไม่สูงอยู่ดีนะครับ drop ก็ไม่สูงอยู่ดีเดี๋ยวผมลองวัดดูไหม คือถ้าวัดจากเบื้องต้นตรงนี้เดี๋ยวแทรกภาพให้ดูนะครับก็ด้านส้นเนี่ย35จริงๆนะครับแต่ไอ้จุดที่เป็น smooth speed assist เนี่ย smooth speed assist คือตรงกลางตรงบริเวณนี้นะเดี๋ยวผมวัดให้ดูแล้วเดี๋ยวแทรกภาพให้ดูนะครับเท่าที่ผมวัดได้เนี่ยประมาณ 50 เลยนะ50 มิลก็คือสูงอยู่นะแต่ก็อย่างที่บอกอ่ะมันก็ยังชื่อ Rebellion มันก็กบฏอยู่ดีปฏิวัติอยู่ดีนะไอ้ตรงบริเวณนูนๆเนี่ยวัดได้ประมาณ50เซนนะครับส่วนด้านหน้าก็ประมาณ32 33นั่นแหละ ประมาณนั้นจริงๆนะครับเพราะฉะนั้น ตัวนี้ก็ยังโกงอยู่ดีนะครับแอบซ่อนตรงนี้ไว้5เซนนะ50มิลที่ผิดกฎแต่ว่าด้านท้ายเนี่ยไม่ผิดนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นภาพรวมนะครับของตัว midsole นั่นเองมาถึงเรื่องน้ำหนักนะครับ สำหรับรองเท้าคู่นี้นะครับเป็นไซส์ 9 US 27 เซนติเมตรนะครับน้ำหนักเดี๋ยวลองมาชั่งให้ดูกันดีกว่า แต่ ผมชั่งได้ประมาณ240 กรัม242 กรัมนะครับลองดูอีกทีไหมเครื่องชั่งมันอาจจะแบบก้งเก้งนะ240 กว่าไม่ถึง250 กรัมนะครับนี่เพราะฉะนั้นนะครับรองเท้าคู่นี้ก็ถือว่าน้ำหนักดีนะเรียกได้ว่าหนักกว่ารุ่นโปรอยู่ประมาณสัก20เซนแต่ว่า20เซนเลยล่ะ20กรัมนะครับก็ไม่ได้เยอะมากเท่าที่ผมลองถือสัมผัสเนี่ยไม่ได้หนักอะไรมากนะออกจะค่อนข้างเบาด้วยยิ่งถ้าเทียบว่ามันเป็นรองเท้า super trainer ที่ยุคเนี่ยหลายๆรุ่นมัน270 280 ไปก็มีนะ รุ่นนี้ถือว่าน้ำหนักก็โอเคแหละเดี๋ยวยังไงไปลอง on feet สวมใส่นะสเปคบอกว่าจะคร่าวๆนี่ก็ยาวไปประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วป่ะ15 นาทีแล้วมั้งเดี๋ยวไปลอง on feet สวมใส่ให้ดูครับกับความรู้สึกครั้งแรกของเจ้าตัว Mizuno Wave Rebellion Flash 2 คู่นี้ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ได้ลองสวมใส่เจ้าตัว Mizuno Wave Rebellion Flash 2 แล้วนะครับ ความรู้สึกแรกก่อนเอาเริ่มจากไซส์ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ไซส์เนี่ย อันดับแรกผมคิดว่า ไม่รู้รู้สึกไปเองป่ะนะ พอดี Rebellion Pro 2 มันไม่อยู่แล้วอะ ผมว่าหน้ามันสั้นกว่า Rebellion Pro 2 นิดนึงนะ สั้นกว่านิดนึงนะครับ แต่ก็ได้อยู่คู่นี้ใส่ตรงกัน 9 US แต่เทียบแล้วเนี่ยผมว่าหน้ามันสั้นกว่าจริงๆว่ะ แล้วก็รวมไปถึงบริเวณตรง หน้าเท้าเนี่ยครับ หน้าเท้ากลางเท้าเนี่ยก็แคบกว่านะ แคบกว่า Pro 2 ตามความรู้สึกผมนะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือมันจะดูแบบแน่นๆนะครับ แน่นๆ คือหมายถึงว่าตัวหน้าผ้า upper นะครับ ใน Pro 2 เนี่ยมันจะดูแบบบางๆ โปร่งๆ กว้างๆ สบายนะ แต่คู่เนี่ยมันจะดูแบบกระชับกระชับ แล้วก็มีความรู้สึกแบบ ทึบๆ หนาๆ เลยล่ะนะ เพราะฉะนั้นเรื่องไซส์เนี่ยดูนิดนึงแล้วกันเนาะ ถ้าเท้ากว้างมากๆ หรือว่า 2E เนี่ยผมว่าควรบวกนะ ควรบวกไปสัก 0.5 ดีกว่า ถ้าเท้ากว้าง 2E เพราะว่าตรงเนี้ย เนื้อเท้าขนาดผมก็เท้ากว้างเหมือนกันแต่ไม่ใช่ 2E นะ ยังรู้สึกว่าบริเวณเนี่ยนะครับ เนื้อมันปิ้นๆล้นๆมาเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นถ้าเทียบกับ Pro 2 แล้วอะผมว่า 1 คือ คู่นี้สั้นกว่านะครับ สั้นกว่านิดนึง กับ 2 คือตัวหน้าเท้าเนี่ยผมว่า มันจะค่อนข้างกระชับแน่นกว่านะครับ อาจจะด้วยหน้าผ้าที่มันหนากว่าด้วยแหละนะ ละมั้ง ละนะอะไรล่ะละมั้งนะครับ แต่อีกจุดหนึ่งที่ชัดเจนเลยเนี่ยให้ดูใกล้ๆเชือกโคตรยาวเลย เชือกยาวมากดูดิ เพราะฉะนั้นผมว่ามันทำไว้ให้100 runner loop เท่านั้นน่ะ คิดว่าถ้าต่อให้100 runner loop เนี่ยผมว่าก็ยังเหลือเยอะนะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่100 runner loop เนี่ย คุณจะดูเป็นโบแบบใหญ่อ่ะเพราะฉะนั้นเชือกยาวมากต้อง100 runner loop แล้วนะอันนี้คือเรื่องแรกก่อนเรื่องไซส์ผมคิดว่าตรงไซส์ยังได้อยู่ ถ้าคนเท้าเรียว เท้าปกติเนี่ย ผมคิดว่าใส่ตรงไซส์ได้ แต่ถ้าเท้ากว้างหรือกว้างขนาด 2E อ่ะผมแนะนำว่าควรจะเพิ่มดีกว่านะ เพิ่มสัก 0.5 หรืออย่างผมเนี่ย ถ้าเพิ่มไซส์ก็ยังน่าจะยังได้อยู่นะ แต่คิดว่าเอาเนี่ยแหละ ตรงไซส์ไปก่อนแล้วกันนะ อันนี้เรื่องไซส์เรื่องแรก ส่วนเรื่อง feeling การยืน ผมยืนให้ดู ตอนนั้นไม่รู้จำได้หรือเปล่านะ ตอน Rebellion Pro อ่ะผมพลิกอย่างเงี้ย มันโคลงเคลงแบบข้อเท้า แทบจะล้มเลยนะ เพราะว่าไอ้ตรงก้อนๆที่รู้สึกที่ผมบอกอ่ะตัว2อ่ะ มันจะอยู่ตรงกลางเท้าตรงอุ้งเท้าพอดีเลย เป็นก้อนเหมือนเรายืนอยู่บนลูกแก้ว ยืนอยู่บนอะไรกลมๆอยู่นะ แต่ตัวเนี้ยความรู้สึกดันฝ่าเท้าก็ยังมีอยู่นะ แต่ว่ามันจะ ความรู้สึกดันๆเนี่ยมันจะไปอยู่แถวๆช่วงนี้แทนเนาะที่ผมรู้สึกนะมันจะไปรู้สึกดันๆตรงนี้แล้วก็ไม่รู้สึกว่าดันเป็นก้อนกลมขนาดตัว Pro 2นะอันนี้คือจะน้อยกว่านะครับแล้วก็ ตัวส้นที่เฉือนออกเนี่ยมันก็ไม่ได้เอียงเท่าสังเกตเนี่ยรูปทรงอ่ะ มันจะเอียงไม่เท่า Pro 2นะ เดี๋ยวผมแทรกภาพแล้วกันเพราะว่า Pro 2มันไม่อยู่แล้วอะนะอันนี้ก็คือเป็นความรู้สึกก่อนนะเป็นดุนนูนเหมือนกันแต่ว่าตรง Pro 2เนี่ยมันจะดันเป็นก้อนตรงนี้เลยตรงกลางเลย นะครับแต่ตัวนี้มันจะเยื้องมาตรงนี้นิดหนึ่งความรู้สึกดันดันอุ้งดัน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 ฝ่าเท้าอะครับ นิดหนึ่ง ความมั่นคง หายห่วง มากกว่าชัดเจนนะครับมากกว่า Pro 2แบบชัดเจนนะความมั่นคงลงได้ดีกว่านะครับไม่มีอาการโคลงเคลงคือนิดนึง ยังโคลงเคลงนิดนึงแต่ว่ารู้สึกว่ามั่นใจกว่า Pro 2เนี่ยเดินเล็งรู้สึกแบบว่าโอ้โหต้องตั้งสตินะแต่แฟลต2เนี่ยรุ่นนี้นะครับก็ยังรู้สึกว่า มั่นคงกว่าชัดเจนเลยนะครับอาการล้มถ้าคนที่มีเท้าล้มในเยอะๆเท้าล้มจัดๆเนี่ย เดาก่อนนะอันนี้แค่ลองสวมครั้งแรกเลยยังไม่ได้ลองวิ่งนะผมว่าอาจจะไม่เหมาะอยู่ดีสำหรับรุ่นนี้นะโอเคครับมันดีขึ้นกว่ารุ่น Pro 2แหละหมายถึงอาการล้มในนะมันมั่นคงกว่าแล้วก็ล้มน้อยกว่า Pro 2แต่ว่าถ้าเป็นคนเท้าล้มจัดๆเนี่ยผมว่าอาจจะยังไม่เหมาะอยู่ดีนะเพราะว่าผมเท้าล้มนิดนึงอ่ะ ก็ยังรู้สึกนะแต่เดี๋ยวไปลองวิ่งก่อนแล้วกัน แต่แน่นอนแหละมั่นคงขึ้นแน่นอน นะ มาถึงเรื่อง feel โฟมนะครับ feel โฟมก็ นุ่ม นุ่มเลยนะครับนุ่มแบบ ผมกดตรงปลายเท้าอาจจะเห็นไม่ชัดเนาะ ขอเป็นข้างถนัดได้ไหมข้างขวาจะได้มีแรงเยอะหน่อย กดตรงปลายเท้าให้ดูก่อน มันนุ่มอ่ะนุ่มแล้วก็เรียกว่าตอบสนองได้ดีครับคือไม่ได้ยุบไม่ได้จมลงไปนะครับแล้วก็ไม่ได้แข็งกระด้างนะเป็นความนุ่มแล้วก็หยุ่นๆดีนะครับส่วนตรงกลางเนี่ยตรงส้นมันอาจจะไม่ค่อยเห็นเนาะลองกดตรงส้นดู เห็นไหมฮะก็ยังนุ่มอยู่ส่วนไอ้ตรงกลางเลยเดี๋ยวผมชี้ให้ดูเนาะตรงเนี้ย เรียกได้ว่า นุ่มเลยแหละนุ่มแล้วก็มีแรงเด้งคืนส่งเยอะเลยเพราะฉะนั้น ผสานกันระหว่างตัวโฟม Energy Light Plus ก็ดี Energy Light ชั้นล่างก็ดีรวมไปถึง Smooth Speed Assist ที่มันช่วยกลิ้งส่งผักเนี่ยผมว่า คู่นี้น่าจะกลิ้งแล้วก็เด้งส่งนะใช้ได้เลยความนุ่มก็โอเคนะ นุ่มเลย ผมว่าเป็นรองเท้าอีกคู่หนึ่งที่นุ่มนะ น่าจะวิ่งสนุกเลยแหละคู่เนี้ยอย่าง Rebellion Pro เนี่ย Pro 2เนี่ยผมวิ่งแบบไม่ค่อยได้อะคงเคลงไปหน่อยแล้วก็แรงเกินไปนะครับแต่คู่นี้คิดว่าน่าจะเบาขึ้นนะครับส่วนความหนึบหัวเนี่ยสัมผัสได้แบบชัดเจนว่าไม่รู้คิดไปเองป่ะนะแต่ผมว่าผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆว่าตัวพื้นอะหนึบกว่า อันเนี้ยพื้นห้องผมอะมันจะเป็นแบบลามิเนตเนาะอย่างในรุ่น Pro 2อะยังรู้สึกแบบมีอาการชิดๆๆบ้างเนี่ยแต่ไอตัวเนี้ยยางหนึบเลย หนึบแบบ หนึบจริงๆเพราะฉะนั้นผมคิดว่าวิ่งลื่นวิ่งถนนเข้าโค้งอะไรถนนเปียกอะไรไม่น่าจะมีปัญหานะครับการล็อกข้อเท้าก็ทำได้ดีนะ ทำได้ดีล็อกแบบส้นไม่มีการกระดกกระเดิดใดๆเลยนะเพราะฉะนั้นก็ feeling โอเคแหละผมว่ายังไงก็วิ่งง่ายกว่า Pro 2เยอะ เดี๋ยวเอาไปลองนะเอาไปลองวิ่งก่อนสักเหมือนเดิม20 30 40 กิโลแล้วเดี๋ยวเอามาเล่าให้ฟังนะครับแต่ก็ระวังเรื่องไซส์นิดนึงผมเชื่อว่า ไอเนี่ยหน้าสั้นกว่า Pro 2 1และ2คืออาจจะด้วยความที่ upper หนากว่านะครับมันเลยทำให้รู้สึกว่ากระชับแล้วก็แน่นกว่านะคิดว่าการระบายอากาศก็น่าจะสู้ Pro 2ไม่ได้นะแต่อย่างว่ามันก็ข้อดีคือได้มาด้วยความทนทานขึ้นแหละผมว่า upper หนาๆ พื้นยางหนาๆนะครับคิดว่าทนกว่านั่นเองแต่ว่าเรื่องไซส์ก็ระวังนิดนึงละกันนะแต่ผมคิดว่าถ้าเท้าเรียวปกติหรือว่าผมกว้างนิดหน่อยเนี่ย ผมก็ยังเลือกใส่ตรงไซส์สบายใจกว่านั่นเองไปสรุปท้ายคลิปอีกคิดเลยอีกนิดนึงละกันนะครับ และนั่นก็เป็นความรู้สึก on feet สวมใส่ครั้งแรกของผมกับเจ้าตัว Mizuno Wave Rebellion Flash 2 คู่นี้นะครับ ก็สัมผัสง่ายๆแรกเลยเนี่ยผมว่ามั่นคงกว่า Pro 2 เยอะอยู่แล้วล่ะนะเพราะว่าเราเห็นชัดอยู่แล้วนะว่าไอ้ตัวความนูนความเฉือนอะไรของเขาเนี่ยมันไม่ได้สุดโต่งโด่งเป็นส้นสูงเหมือนตัว Pro 2 นะครับมันก็ยังแบบวางเท้าได้เต็มกว่านะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากตั้งข้อสังเกตก็คือเรื่องไซส์นะถ้าเทียบกับ Pro 2 เนี่ยผมว่า1คือ หน้ามันน่าจะแคบกว่านะ2คือสั้นกว่าด้วยความรู้สึกสั้นกว่าคือผมมีความรู้สึกว่าผมใส่ Rebellion Pro 2 เนี่ยความรู้สึกภายในห้องโดยสาร <laughs> แล้วภายในเนี่ยภายในเท้าเนี่ยหน้าเท้าเนี่ยมันสบายกว่าไอ้ตัวนี้จะค่อนข้างรู้สึกแน่นอึดอัดนิดนึงคือไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้แน่นครับหรือว่ารัดอะไรอย่างนั้นนะแต่รู้สึกว่ามันจะกระชับแล้วก็ รัดตัวเท้าเรามากกว่าเข้าเท้ามากกว่านะครับเผลอๆผมว่าอาจจะเป็นข้อดีด้วยแต่ว่าต้องระวังสำหรับคนที่เท้ากว้างมากๆนั่นเองก็ดูเรื่องไซส์ไว้ก่อนแล้วกันนะครับยังไงถ้ามีโอกาสลองก่อนแต่ถ้าไม่มีโอกาสลองจริงๆผมยังอยากให้ใส่ตรงไซส์นะครับมันจะ firm ขึ้นคือผมแค่เปรียบเทียบกับรุ่น Pro 2 นั่นเองนะครับที่มัน รู้สึกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะกระชับกว่านะครับแต่ว่าถ้าเท้ากว้างมากๆ 2E กว้างบานเลยเนี่ย ผมว่าเพิ่ม 0.5 น่าจะโอเคนะล็อก runner loop เอาก็ได้นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือเชือกมันยาวมากมันน่าจะออกแบบมาให้สำหรับล็อก runner loop นั่นแหละนะก็เดี๋ยวขอเอาไปลองวิ่งก่อนนะครับสัก 10 20 30 40 นะ สไตล์ผมนะครับก็วิ่งประมาณนั้นก็คิดว่าน่าจะพอเอามาเล่าให้ฟังได้แล้วล่ะใน EP 2 นะครับหรือว่าเดี๋ยวถ้าวันไหนมีโอกาสว่างๆแล้วก็ไปวิ่งครั้งแรกนะครับถ้ามีโอกาสได้บันทึกหรือว่าถ่ายไว้เนี่ยก็จะมาเล่าให้ฟังก่อนเลยว่าครั้งแรกรู้สึกยังไงนะครับแต่มั่นใจได้อีกเรื่องหนึ่งเลยก็คือมีความมั่นคงวิ่งง่ายกว่า Pro 2 แน่นอนนะครับเพราะว่าการออกแบบมันไม่ได้สุดโต่งเหมือนนั้นนะครับแล้วก็มันเป็นคู่ซ้อมของ Pro 2 นั่นแหละเพราะฉะนั้นก็ออกแบบมาเพื่อให้วิ่งได้แบบเยอะๆซ้อมเยอะๆทนๆนานๆนะครับแล้ว Race Day ก็อาจจะไปใช้ Pro 2 นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้น่าสนใจเดี๋ยวจะหาเวลารีบเอาไปทดสอบวิ่งนะครับแล้วก็เอามาเล่าให้ฟังใน EP 2 ลองวิ่งอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็ย้ำราคาอีกครั้งหนึ่ง 5,900 นะครับแล้วก็ตัวแทนจำหน่ายต่างๆก็จะมีส่วนลดอาจจะสักประมาณ 10% เหลือ 5,300 แล้วก็ตามแพลตฟอร์มอย่างเช่น Shopee Lazada ก็อาจจะมีส่วนลดนานาจิตตังลงไปอีกนะครับก็อาจจะเหลือสักประมาณ 4,000 ปลายๆเพราะฉะนั้นด้วยราคา น่าสนใจนะ ราคาน่าสนใจราคาผมว่าเทียบกับคุณภาพวัสดุที่ออกแบบแล้วเนี่ยแล้วก็เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยผมว่าน่าเอาไปลองนะแต่ยังไงถ้าไม่รีบนะครับถ้าไม่รีบก็เดี๋ยวผมจะเอาไป test ก่อนแล้วเดี๋ยวเอามาเล่าให้ฟังเพื่อช่วยในการประกอบตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับใน EP 2 ลองวิ่งเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝาก Subscribe ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารที่ดีบ้างไม่ดีบ้างจาก Channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับสวัสดีครับ เริ่มปีนี้กันด้วย คู่นี้ละ ตัวแรงอีกนะ 2024 Rebellion Flash 2